สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับสวัสดีครับก่อน โอเคนะหันกันมาหันกันมานะครับโอเค sit down นะครับเดี๋ยวผมจะถามเหมือนที่ผมมาถามอาจารย์เมื่อกี้แต่ผมจะไม่ช่วยเด็กเลย นะครับเพราะว่าเสียงเนี่ยมันเป็นธรรมชาติของมนุษย์นะครับเพราะว่า มัน adapt ด้วยกันได้ง่ายๆเลยนะครับ โอเค ครับ อาจารย์จะถามว่าเดี๋ยวอาจารย์สังเกตและจดนะครับขั้นตอนต่างๆนะคือมีประโยชน์มากเพราะเสียงพวกเนี้ยมันจะต้องเป็นถ้าป.1 นะครับถ้าอาจารย์กลับไปสอนนะครับปีหนึ่งจะต้องได้ครบทุกเสียงเลย CVC ที่มันมี3ตัวครับสระพยัญชนะสระกับพยัญชนะนะครับต้องได้หมดเลยทุกตัวโอเคกอไก่มีเสียงว่าอะไร กอ เหมือนกันไหมเหมือนกันไหมเหมือนกันไหม ขอไข่มีเสียงว่าอะไรครับ ขอเหมือนกันใช่ไหมพอพานล่ะ เดี๋ยวผมจะเอาเสียงของภาษาไทยเนี่ยเอามาประยุกต์กับเสียงภาษาอังกฤษนะครับ กอไก่มีเสียงว่าเกิด อะไรนี่สั้นๆครับเกิด ขอไข่มีเสียงว่าเกิด คอควายมีเสียงว่าอะไร เกิดไก่ละฮอนกฮูกมีเสียงว่าอะไร เป็นไงครับอันนี้คือธรรมชาติของมนุษย์การออก phonics นะครับเด็กจะ get ได้ง่ายๆครับเพราะว่าผมก็เรียนมาตอนที่ไปอเมริกาแรกๆอ้าวบอใบไม้มีเสียงว่าอะไร คอควายดอเด็ก ฟอฟัน กอไก่ฮอนฮูกจอจานคอควายลอลิง มอม้า นอหนู เริ่มไปเนื้อแล้วเนาะ ครั้งแรกจะเป็นอย่างนี้ครับเราต้องประคองเด็กให้ได้ครับเราประคองอย่าให้เขาเพี้ยนเสียงไปช้าไปหรือ เร็วไปอ้าวน้องหนูมีเสียงว่าเนอะ พอผ้า อันนี้ขั่ว ขั่ว จะเอาอะไรไปคั่วครับ ไหนเอาใหม่สิขั่ว ขั่ว ขั่วอีกละ ไม่เป็นไรโอเคตัวอาร์มีเสียงว่า r r นะครับ r ไม่ต้องกระโดดลิ้นครับเอาลิ้นขึ้นไปนั่นแหละแต่ไม่ต้องกระโดดลิ้นนะ r อะไรสิ r ไม่เป็นไรครับสอเสือมีเสียงว่า นะครับทอทหาร วอแหวน อันนี้วัว วัว วัว เด็กจะเรียนแบบเสียงได้ง่ายๆครับถ้าวัยเล็กๆนะครับคือจะเขาจะเรียนเสียงของเราได้ง่ายๆเลย แต่ถ้าวัยโตแล้ว คุณครูต้องทำอย่างนี้ครับ โอ้ย นะครับยอยักษ์ สอเสือ ตัวสุดท้ายแน่นๆหน่อยเซ ให้มันสั่นไปเลยเซ เอาใครจะลองออกมาอ่านดูใครอยากลองใครอยากลองอยากลองใช่ไหมขึ้นมาเลยเห็นยิ้มอยู่ครับเอาไหมไม่เอาพอเรียกมา ลอง มาใครอยากลองใครอยากลอง ขนม นี่ก่อนต้องเมื่อเท่าไหร่ครับตบมือมาเลยครับ ไม่ได้ให้หมดนะอันเดียว โอเคบอใบไม้เสียงว่าอะไร
เปิ
ครับเราไม่ต้องสอนไม่ต้องสอนเด็กเลยครับ เขาจะเป็นเอง ดีกว่าท่องจำไหมผมว่าดีกว่าท่องจำนะถ้าท่องจำแล้วโอกาสจะท่องจำได้เนี่ยโอ้โหเดี๋ยวเด็กกลับมาไม่ได้คุณเสีย โอเคข้อไฟ
เค
นอนหนู
เน
พอพัน
เพ
รอลิง
เล
พอฟัน
เฟ
ตบมือเพื่อนหน่อยครับ เอาลูกอมผมหลอกเขาเนี่ยนะอย่ามาทวงเขาทำไมผมห่วงนะเนี่ย ผมแค่หลอกเขาออกมาเนี่ย โอ้โห ลูกผมทวงเนี่ยหมดแล้วนะพ่อ เผ็ดนิดหน่อยนะครับ มันไม่เผ็ดก็มันเย็นครับ ดูนะครับเวลาอมเสร็จปุ๊บเป่าอีก หอม หอมไหมหอมไหม หอมไหม ใครอยากลองไหมอีกแล้วมือ มาเลยมาเลย เฮ้ยนี่ work ครับอาจารย์ work มากเลย แต่ในห้องเรียนผมจะแจกวิตามินซีนะครับ เพราะว่า คือ ว่า สลับกันเนาะ โอเค ผมว่ามันไม่เสียหายนะครับแจกวิตามินซีในห้องเรียนนะครับขวดเลยแค่100 กว่าบาท120 บาทแต่ขวดนึงมีอยู่ 1,000 เม็ดนะครับ และอีกอย่างหนึ่งมีประโยชน์ก็คือว่า พี่ครับขอไปนั่งข้างหลังได้ไหม ก็คือว่าเราให้เพื่อกำลังใจ แต่สิ่งที่เราให้เนี่ยก็คือว่าป้องกันหวัด นะครับ
ซูมยังไงอะ
ป้องกันตัวเราเองนะครับที่ไม่ติดหวัดจากเด็กครับอาจารย์จะสังเกตดูว่า ถ้า ปีแรกสอนเด็กๆใช่ไหมจะติดหวัดแบบบ่อยมากเลย แต่ไปปีที่สองเนี่ย ไม่มีละ เพราะภูมิต้านทานเราสร้างขึ้นมาเองนะครับโอเค Are you ready? ใส่น้ำหนักมา Are you ready? โอเค คอควายมีเสียงว่าอะไร อะไรนะ คอควายมีเสียงว่า
เค
จอจาน
เจ
ฮอนฮูก
เฮ
กอไก่
เก
ลอลิง
เล
พอพาน
เพ
ทอทหาร
เพ
สอเสือ
เซ
นอหนู
เน
มอม้า
เม
ตบมือให้เพื่อนหน่อยครับ อันนี้ยืนรอเลยนะครับยืนรอเลยไม่ได้กลับไป อันนี้ทวงก่อนอาจารย์ที่บอกอีกเอาไปเลย ใครอยากกินยกมือ ยกมือแล้วใช่ไหมมากินมาเลย เดี๋ยวแจกให้ทุกคน ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร ฮัลโหลโอเค โอ้ตายแล้ว ไม่เป็นไรครับพระเจ้า ฮัลโหลโอเค พระเจ้าสร้างดิน สร้างฟ้าสร้างฝนสร้างดินขึ้นมาอะไรที่ตกหน่อยก็ไม่เป็นไรครับแค่เป่าใช่ไหม เป่าให้ฝุ่นมันหน่อยแล้วก็เข้ามาโอเค Are you ready?
Yes.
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 โอเคคอควายมีเสียงว่าอะไรเอ่ย เก่งมากเลยพอพาน
P
วอแหวน
W
ทอทหาร
T
นะครับจอจาน
D
ลอลิง
L.
เป็นลิงมั้ย ไม่ใช่ครับโอเคตบมือเพื่อนนะครับ รอเหมือนกันนี่ เดี๋ยวอันนี้จ้องนะ ใช่ไหมโอ้ยถอยเลยไม่เอานะ โอเค โอเค วิธีนี้นะครับก็คือที่ผมเอามาให้ดูนะครับก็คือ B C D F สระไม่เอาครับสระเราอีกเสียงหนึ่งนะครับแล้วก็ G นะครับ H J K L M N P Q R S T นะครับเป็นเสียงของพยัญชนะนำหน้าหมดเลยของภาษาอังกฤษนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะถามนักเรียนนะครับว่าสามารถตอบผมได้ไหม นะครับ เราจะไม่พูด marker นะเราจะสมมติว่าเป็น pen โอเค What do you see? ตอบให้เป็นประโยคครับ What do you see? ใครตอบได้อาจารย์ให้100ไม่เป็นประโยคนะ เป็นประโยคเลยนะครับเป็นประโยคเลย What do you see? อะไรเอ่ย เพราะว่าผมโชว์อย่างเงี้ยเด็กตอบมาว่าเป็นเพนก็ผมก็ถือว่ายังไม่สามารถตอบผมได้เพราะเขาเห็นนะครับ เขาเห็นแล้วเขารู้ว่าเป็นเพนเขาก็ตอบเป็นเพนได้ แต่ถ้าถามเนี่ย คุณเห็นอะไรเป็นประโยคจะตอบได้ไหม What do you
P N.
P N ผมไม่เห็น P ผมไม่เห็น E ผมไม่เห็น N เลยก็ไม่เป็นไรครับโอเค นะเดี๋ยวตามอาจารย์นะครับคือโครงสร้างผมสอนโครงสร้าง do does กับ did นะครับโครงสร้างมันอยู่ในกลไกเดียวกันนะครับแต่เสียงนะครับเสียงพวกนี้มันจะเปลี่ยนประธานนะครับโอเค here we go. Are you ready? โอเคอยู่กันจะต้องพูดเป็นประโยคครับ Yes I am. โอเคตอบอย่างนี้นะ Are you ready? Yes I อะไร Yes I am สิ <laughs> โอเคเอาพูดตามก่อนนะครับ I see a pen. เดี๋ยวป.1ไปทำอีกอย่างดีกว่าโอเค I ฉันแปลให้เลยครับ ไม่เสียเวลาครับเราเสียเวลา I ฉันใช้เวลาเท่าไหร่ครับ ไม่ถึงเสี้ยววินาทีแล้วทำไมมันไม่มีประโยชน์ นะครับโอเค I ฉันภาษาอังกฤษเราพูดยังไง I แปลว่าอะไร โอเคเอาใหม่นะครับ I see เห็น และ I see แปลว่าอะไรฉันอะไร นะครับเด็กเขาแปลได้ทันทีเขาจะแปลเขาก็จะประยุกต์ของเขาเองนะครับในด้านธรรมชาติในการที่เป็นเขาเป็นธรรมชาตินะครับเอาใหม่ครับเดี๋ยวพูดตาม I see a pen ทะยานยาวอย่างนี้ทุกโรงเรียนเลยครับ เอาใหม่เอาใหม่ I see a pen วิ่งเร็วไปแล้วเดี๋ยวจะดูผมล้มหัวแตกนะโอเคเอาใหม่ I see a pen แปลว่าฉันเห็นอะไร แล้วฉันเห็นปากกาเราพูด I see อะไร
A pen.
I see
I see a pen.
ครับคือเราเห็นไหมเห็นไหมโอเคที่เราเรียกว่า marker นะครับ magic marker นะครับแต่นี้เราสมมติว่าเป็นปากกาครับเอาแล้วนะพูดตาม I see a pen Okay, what do you see? I see อะไร What do you see?
I see a pen.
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 โอ้โหเสียงดีมากเลยโอ้ I see a pen แต่กลัวขนมจะหลุดออกมาด้วยนะเสียงเรื่อง What do you see?
I see a pen.
ว้าวเห็นไหมคือเขาจะได้เสียงจากต้นแบบนะครับเพราะฉะนั้นเสียงเหล่านี้เดี๋ยวอาจารย์ไปประยุกต์กับอาจารย์เองนะครับและเสียงมันก็จะเข้ามาควบคู่ด้วยกันนะครับผมว่าสำเนียงไทยดีกว่าฟิลิปปินส์เยอะเลย นะ What do you see?
I see a pen.
ฟังเพื่อนนะ What do you see?
I see a pen.
Okay, what do you see?
I see a pen.
ไม่เป็นไร เป็นจุดเริ่มต้นแต่เขาพูดใช่ไหมครับเขาพูดเป็นจุดเริ่มต้นที่เขาสามารถสื่อสารได้ นะครับแล้วถ้าเราเอาตรงเนี้ยแค่ประโยคเดียวนะครับผมขยายความเป็นหนึ่งประโยค นะครับเช่นโอเคเอาใหม่ I have a pen เร็วกว่านี้อีกนิดนึงได้ไหม เอาใหม่เอาใหม่ What do you have?
I have a pen.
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 เอาข้างหลังแต่ What do you have?
I have a pen.
ครับฉันมีปากกา ตอนนี้เราจะไปฉันอยากได้ปากกา I want a pen หลับแล้ว เอาใหม่ เอาใหม่ I want a pen. What do you want?
I want a pen.
What do you want?
I want a pen.
ข้างหลังจาก What do you want?
I want a pen.
ปหนึ่งนะครับจะสามารถ ทำได้เลยนะครับแล้วเดี๋ยวเราลองมาอ่านดู ความรักตั้งแต่แรกใช่ไหม ผมสอนแบบเหมือนภาษาไทยนะครับผมเอาภาษาไทยมาประยุกต์ผมเรียนไปพร้อมๆกับลูกของผมนะครับตอนที่อยู่วัยอนุบาล นะครับแรกๆผมก็เขียนภาษาไทยไม่ค่อยได้เลย นะครับแล้วก็ออกเสียงต่างๆผมก็ถามครูประจำท่านอันนี้ออกเสียงว่าอะไรแล้วเอามาประยุกต์กันนะครับ โอเค เดี๋ยววางก่อนครับเดี๋ยวไปเขียนด้วยยุ่งเลย นะครับโอเคอันนี้ใครอ่านออกนะครับอย่าเพิ่งอ่านอย่าเพิ่งออกเสียง นะครับเอาเฉพาะเพื่อนอันนี้อ่านว่าอะไร อย่าบอกครับ อย่าบอกไม่อยากว่าไม่รู้ใช่ไหม อ่ะ ให้ทั้งหมดเลย อ่านออกเนี่ยให้ทั้งหมดเลยถ้าอ่านสองข้างสองตัวนี้ออกเนี่ยให้ทั้งหมดเลย อ่านแล้วเสียได้จะเสียไหมอ่ะเอาว่าอะไร ไม่เกือบละไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวอาจารย์บอกเลยก่อนเดี๋ยวเสียทั้งหมดมันไม่มีแจกอนุบาล3โอเค เอาเสียงตามอาจารย์นะแอะ แอะ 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 สั้นๆแอะ แอะ เท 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 แอะ อ่านมาเดี๋ยวแอะ นะครับ เด็กของผมจะอ่านได้หมดเลยออกเสียงภาษาไทยออกเสียงท้ายเหมือนภาษาอังกฤษเลยนะครับเอาใหม่ at ไม่มี at นะครับเอา เดี๋ยวหยุดก่อนสิครับหยุดก่อน at at ไม่มีสองตัวดูดีๆ at เราตัดเสียงข้างหลังออกไปก่อนนะครับแล้วเพราะว่าเวลาเราพูดจริงๆเป็นประโยคในเสียงท้ายไม่มีอยู่แล้วนะครับเอาใหม่ ภาษาไทยอ่านยังไงฮะกออาอะไร ไม่กออา ไม่ใช่ลูก โอ้โห กออะไรนะ ถูกไหมครับกออากาศเดี๋ยวดูวิธีการนี้นะครับมันมีอยู่แล้วนะครับคงแต่ไม่ได้คงไม่ต่อเนื่องนะครับแต่ผมก็เคยเห็นคนเขาสอนอย่างนี้กันแต่ไม่ใช่อย่างนี้ครับแต่มันจะเป็นภาษาอังกฤษไปหมดเลยนะครับเอาใหม่เดี๋ยว อยากกลับอนุบาลใช่ไหม โอเคเอาใหม่นะ at โอเคเพราะว่าเมื่อกี้ถ้าจะให้ at เดี๋ยวเด็กเป็น at นะครับเอาเสียงคร่าวๆก่อนนะครับเหมือนกันไหม เหมือนกันไหม อ้าว at at แล้วนี่ล่ะ ทำไมอ่ะ ทำไมมันมีเสียงเหมือนกัน เพราะว่ามันตัวเดียวกันใช่ไหมเอาใหม่ at at ตามอ่ะ อย่าล้ำหน้านะ รอแป๊บนึง อาจารย์รู้ไหมครับเขาเพิ่งท่องไป20 กว่าครั้งอะ โดยที่เราไม่ได้บอกเขาเลย นะโดยที่เราไม่ต้องให้งานเขาไปท่องเลย เมื่อกี้ อันนี้อ่านว่าอะไรนะ ครับเขาท่อง20 กว่าครั้งถ้าไม่ได้ผมก็ไม่รู้แล้วนะครับเอาใหม่อันนี้อ่านว่าอะไร เพราะอะไรมันเหมือนกัน เดี๋ยวเราจะไปกออากาต่ออาตากันแล้วนะเดี๋ยวตามอาจารย์ผมจะช่วยแค่2-3 ครั้งที่เหลือเด็กจะ เดินนะครับกลไกเองนะครับผมจะเริ่มกลไกแล้วตามอาจารย์อันนี้บอใบไม้มีเสียงว่าอะไรนะ นะครับเอาใหม่เบอร์แอแบท เคแอ cat เอาเดออะไร เดี๋ยวดูนะเสียงจะลดลงไปช่องมันหลังมากเอาใหม่นะเนออะไร มันมีค่าเนื้อเอามืออะไรนะ คั่ว แคว แควจริงๆเราต้องมียูครับตัว Q จะตามด้วยตัว U ตลอดนะครับโอเค R A เหมือนจำได้ไหมตอนอยู่อนุบาลอาจารย์ได้ไหมเรียนกออากาตออาตาเพราะฉะนั้นตรงนี้ครับมันจะเป็นสิ่งที่ซึมซับเข้ากับนักเรียนได้ง่าย ๆเลย โอเคเดี๋ยวเราจะอ่านเป็นคำละ นะครับตัวนี้ก็จะเป็นเสียงตัว B นะครับ C นะครับ D นะครับ เดี๋ยวจะมีตรงนี้ออกมาครับงบประมาณปีหน้ากำลังสร้างอยู่ นะครับโอเค พร้อมนะ Are you ready? ต้องตอบ Yes I am สิ Are you ready? โอเค เรานะคนเก่งใช่ไหมเราใช้คนเก่งนำครับ คนเก่งช่วยเพื่อนนะครับเพราะว่าคนที่เก่งเนี่ย อาจารย์ก็รู้ว่าพ่อแม่เขาต้องส่งเสริม นะครับเพราะฉะนั้นเราเอาสิ่งที่ได้เปรียบเนี่ย มาแบ่งให้คนอื่น ให้ได้เท่ากัน เราตั้งมาตรฐานปานกลางนะครับอย่าตั้งสูงอย่าตั้งต่ำตั้งปานกลางเด็กได้ทุกคนเลย จะได้ทุกคนนะครับโอเค เอามาที่ Yes I am นะ Yes I am. Are you ready? Okay, bat. เดี๋ยวมัน ทำไม bat cat.
Quack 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 โอเค rat act เสือ act อะไร เอาใหม่เสือ act แซ cat นะครับ อัตโนมัติเด็กจะทำได้นะอาจารย์เห็นไหมผมช่วยเด็กไหม ผมไม่ได้ช่วยเลยนะครับผมดึงความสามารถของเขาออกมาแล้วนำมาใช้ในห้องเรียนนะครับ สอนอย่างเงี้ยครับอาจารย์ ถ้าอาจารย์มีวิธีการสอนเนี้ย 4-5 คาบอาจารย์ขึ้นไปปุ๊บบอกแค่คำเดียวที่เหลือเขาใช้กระบวนการอ่านเองเลย นะครับ เช่น อาการสอนจะเป็นคล้ายๆอย่างเงี้ยครับคือเด็กต้องคิดเหมือนสูตรคูณนะครับเนาะเราท่องสูตรคูณ2 คูณ 2คือจะได้ปุ๊บปั๊บอย่างเงี้ยเช่นเดียวกันต้องเป็นอย่างนี้นะครับ โอเค ใครจะออกมาอ่าน ใครจะได้อีก มา สองคำสองมาแข่งกัน นะครับเดี๋ยวเราจะอ่านเป็นคำเลยนะ ช่วยไหมให้ช่วยไหมครับ ไม่ต้องเลย อ่ะเนี่ย
B cat B cat cat. Yes, I am.
นี่อะไร
Cat.
เนี่ย
Cat.
ดูนะคือนี่ มันเป็นอยู่แล้ว นี่
Cat. Bed.
ออกมาให้เขา ไหน
Hat.
เนี่ย คนนี้ไม่มองนะครับคนนี้ไม่ได้มามองตรงนี้ แต่คนนี้เขาน่าจะมีอายุมากกว่า เขาใช้ความฉลาดก่อนเขามามองตัวข้างหน้า เราอ่านตัวข้างหลังไม่ได้ เอาใหม่
Hat.
เค
Hat.
แอ แค
Cat. Let. Mat. Bat. Cat.
เพราะว่ามันมีตัวนำอยู่ละเด็กเขาก็จะดูเขาก็จะรู้เองนะครับ โอเคครับตบมือให้เพื่อนหน่อยครับ รออะไร รออะไร ไม่ได้บอกว่าจะให้ก็เรียกออกมาเอง โอเคครับเดี๋ยวอาจารย์แจกให้ทุกคนเลยครับทุกคนเอาไหม เดี๋ยวอาจารย์ขอฝากนะครับ ต้องขอบคุณป.1 นะครับสำหรับวันนี้นะครับที่มาสาธิตตรงนี้ให้ดูนะครับการพูดการอะไรเขาก็ได้หมดนะครับ ต่อไปนะครับเดี๋ยวผมคิดว่าน่าจะประมาณอีก2 เดือนหลังจากตุลาน่าจะประมาณปีหน้านะครับเริ่มปีหน้า นะครับถ้าอาจารย์เป็นการสอนนะครับตามแผนการสอนได้เลยมันมีอยู่แค่เทคนิคเดียว นะครับกลไกก็คล้ายๆลักษณะที่ว่าเดี๋ยวแป๊บนึงครับ โอเคกลไกจะเป็นอย่างนี้นะครับอาจารย์ แอปเปิลคืออะไร แอปเปิลคืออะไรอ่ะ ผลอะไร ผลไม้นะครับผลไม้คนทำอะไรกับผลไม้ กินผลไม้ได้อะไร ประโยชน์วิตามินอะไร วิตามินซีมีวิตามินซีในร่างกายและสุขภาพอะไร ในการที่มีสุขภาพแข็งแรงเนี่ยเราต้องมีวิตามินอะไรอยู่ในร่างกาย นะครับวิตามินซีทำมาจากอะไร ผลไม้คืออะไร นี่คือสิ่งที่เขารู้อยู่แล้วนะครับนี่คือมาตรฐานการสอนผมทุกเนื้อหาที่ผมสอนผมจะต้องสอนให้ เนื้อหาที่สอดคล้องแล้วเอาเข้ามา บูรณาการให้เขาบูรณาการเองอาจารย์ลองคิดดูถ้าอาจารย์สอนนี้แอปเปิลน่ะแอปเปิลคืออะไรน่ะ4-5 คาบอ่ะคาบที่6คาบที่7เด็กจะไม่รู้การสอนของอาจารย์เหรอ นะครับอาจารย์ขึ้นรถบัสรถบัสอะไรคืออะไรรถบัสคือรถพยัญชนะ นะครับเราทำอะไรกับพยัญชนะเรานั่งไปมาไปมาเด็กเขาจะรู้เองครับสิ่งเหล่านี้พ่อแม่เขาสอนมาอยู่ละ เราเอาสิ่งที่บ้านเอาเข้ามาบูรณาการในโรงเรียนนะครับ ก็ นะครับขอบคุณมากครับขอตบมือให้ป.1 หน่อยนะครับ แล้วก็เดี๋ยว นะครับ เดี๋ยวอนุบาล3นี่ครับคราวที่แล้วผมไม่ได้ทำป.1 ให้โรงเรียนทางปทุมธานีก็ดูนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ผมจะลักษณะที่ว่าเอามาสาธิตให้ดูว่า ง่ายๆครับไม่ยากเลยใช้2ภาษาสองภาษานะครับเขาเรียกว่า bilingual ESL นะครับก็คือ bilingual English as second language นะครับเพราะฉะนั้นมันง่ายๆง่ายมากนะครับเดี๋ยวดูอนุบาล3ตรงนี้ยังทำไม่ได้นะเพราะว่าทำได้ครับแต่ใช้เวลาประมาณ 2-3 ชั่วโมงถ้าอนุบาล3มันจะนานไป นะครับแต่ที่ให้เห็นเนี่ยครับเด็กอนุบาล3จบแล้วต้องอ่านเสียงพวกนี้ได้หมดเลย 2,000 กว่าเสียงนะครับมันจะมี A E I O U นะครับแล้วต้องพูดโครงสร้างดูได้หมดเลยจบอนุบาล3แต่การสอนมีเทคนิคเดียว นะครับเทคนิคเดียวเท่านั้นนะครับที่จะสามารถขับเคลื่อนเนื้อหาต่างๆได้ นะครับเพราะว่าผมลอกมาให้กับคนไทย ฝรั่งถามว่าฝรั่งทำได้ไหมครับฝรั่งไม่สามารถสอนเสียงภาษาไทยได้ นะครับฟิลิปปินส์ก็ไม่สามารถทำได้มีคนไทยเท่านั้นที่จะสามารถทำเสียงเหล่านี้ได้นะครับเพราะฝรั่งแป๊บเดียวเขาก็เป็นละ แต่ถ้าคนไทยยังไม่เป็นแต่ถ้ามาดูวิธีการอย่างเงี้ยผมว่าง่ายๆนะครับเดี๋ยวคงคุณจะต้องขอพักเบรกก่อนนะครับ พักเบรกแล้วก็เดี๋ยวกลับมา เหลือ
เบรกแต่ว่าหยุดหรือว่าทานเบรก
15 เบรกแล้วก็เดี๋ยวมากับอนุบาล3
เดี๋ยวเขามาเสิร์ฟให้ในนี้
ก็ได้ครับก็ได้เดี๋ยวยังไงก็อนุบาล3เข้ามาก่อนก็ได้ ยังไม่มีครับแป๊บนึง
ยังไม่พร้อม
เบรกยังไม่พร้อมครับยังไม่พร้อม
อืม นะคะ กดยกเลิกไม่ได้อะค่ะยกเลิกถ่ายอะค่ะ
ยกเลิกไม่ได้ ยกเลิกถ่ายก็กดเคลียร์ลูก อ๋อ หยุดไปแล้วมั้ง